สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 181 ของบ้านมุงพระเครื่องนะครับ มีพระสวยๆ20 รายการมานำเสนอนะครับ วันนี้ได้มาใหม่ลงมาใหม่ๆเลยนะครับนี่นะครับ สนใจติดต่อแอดไลน์เบอร์โทรนี่นะบ้านมุงพระเครื่องส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับทุกรายการองค์ละ200 บาท ผมจะลงคลิป2รอบนะครับรอบเช้าก็จะตี 4ถึงตี 5นะครับรอบบ่ายก็จะเป็นบ่าย 2ไม่เกินบ่าย 3นะครับ ลงทุกวันนะครับถ้าไม่ได้ไปไหนนะครับ เรามาเริ่มรายการที่1กันเลยนะ ของ EP ที่181นะครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ สนิมแดงแต่มันเหมือนกับลงรักลงอะไรไว้นะฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะเขาลงอะไรไว้นะ แต่เป็นขุนแผนเป็นยอดขุนพลทางเหนือนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ องค์ค่อนข้างใหญ่นะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเป็นตะกั่วสนิมแดง รายการที่2ก็เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับ เอาว่าเป็นเนื้อชินหรือว่าเป็นอะไรนี่นะแต่เป็นเนื้อชินแน่ครับ บางๆนะครับเรียกไม่ถูกนะครับพระอะไร รู้ว่าเป็นเนื้อชินครับเลี่ยมพลาสติก รายการที่3เป็นพระแผงตัดนะครับแต่ สภาพไม่ค่อยสวยนะครับ ได้มาอย่างไงก็ไล่ไปอย่างนั้นนะนี่นะครับ แต่รู้ว่าเป็นพระแผงตัดแน่นอนครับ ขายตามสภาพนะครับ พร้อมกรอบ รายการที่4ก็เป็นพระตัดนะครับกุวัดกระชายนะครับ อยุธยานะอันนี้พอรู้นะว่าเป็นอยุธยา กุวัดกระชายนะครับนี่นะครับ เรียมกรอบสเตนเลสนะ รายการที่5เป็นพระสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ พิมพ์ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับด้านหลังเขียนไว้เลยนะ เป็นรูปเหมือนท่านไม่ค่อยสวยมากนะครับ แต่พระไม่หักไม่ซ่อมไม่บินอะไรนะครับตามสภาพเลย รายการที่6เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาจัดจ้านมากเลยนะครับ แต่ผมสมเด็จผมจะดูไม่เป็นนะเอาที่ว่า ดูกันชอบก็เอาไปนะครับนี่นะครับตามสภาพเลย รายการที่7เป็นพระชินราชใบเสมานะครับแต่เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับ หลังลายผ้าชัดเจนนะครับเป็นโลหะทองเหลืองนะอยู่ในกรอบสแตนเลสเหมือนกันนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่8เพราะผมไม่ได้แกะนะรายการที่8เป็นพระมเหสวนนะครับ ดูตามรูปทรงเหมือนจะเป็นชินเขียวนะครับนี่ เรียมกรอบเข้ารูปเลยนะ พระไม่ได้กลับหัวกลับหางนะครับแต่เป็นพระมเหสวนนะครับนี่นะครับ จวบกลับมาให้เป็นอย่างนี้นะครับนี่ รายการที่9เป็นสมเด็จ เขาเรียกพระอันนี้ผมคุ้นๆว่าเป็นกุวัดบางด้วนนะครับ เป็นหลวงปู่เผือกออกวัดบางด้วนนะครับอันนี้ผมเคยอยู่แถวนั้นก็เลยพอรู้จักเขาเรียกพิมพ์สมเด็จว่าวจุฬานะครับว่าวจุฬาวัดบางด้วนครับ อันนี้เป็นพิมพ์นางนะครับ องค์ใหญ่แต่ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับนี่องค์ใหญ่นิดนึง รายการที่10นะครับรายการที่11เป็นพระล่วงนั่งนะครับเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับเลี่ยมอยู่ในพลาสติกเก่าเลยนะ เป็นเนื้อโลหะทองเหลืองนะครับนี่ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ หมายเลขที่12เป็นพระรูปหล่อนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดไหนอะไรนี่ผมไม่รู้นะแต่นั่งเป็นเอกลักษณ์มากเลยครับ องค์ล่ำดีนะครับมีหน้ามีตานะครับ ผิวโลหะเข้มข้นดีนะครับนี่ เขียวเลยนะครับ ติดหูติดตาติดจมูกเลยนะครับนี่ เนื้อเข้มข้นเลย รายการที่13ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับแต่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะ มีแต่งตะไบ เนื้อออกเขียวนะครับ คล้ายๆวัดห้วยเขตนะครับพิมพ์เนี้ย เอาว่าไม่รู้ดีกว่า ไม่ชัวร์ องค์ที่14เป็นพระสมเด็จนะครับเนื้อหาจัดๆเลย เนื้อหาเก่ามากเลยนะครับ หมายเลขที่14นะครับนี่นะครับ หมายเลขที่15เป็นพระจุฬามณีนะครับชินราชนะครับ หลังนางนะครับ พระ สภาพผ่านการใช้นะครับแต่เนื้อหาจัดจ้านนะ พระกุวัดจุฬามณี หมายเลขที่16เป็นปิดตานะครับ เนื้อออกชมพูนิดนึงผมไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะ แต่ขุดพิมพ์คุ้นๆจังเลยนะแต่ไม่รู้นะครับว่าเป็นที่ไหน หมายเลขที่17เป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับนี่ เหรียญข้าวหลามตัดนะครับด้านหลังเป็นยันนะ เจาะรูด้านบนนะครับ หมายเลขที่18เป็นลูกอมนะครับ ลงบอลทองนะครับ ไม่มีโค้ดไม่มีอะไรนะครับนี่ นี่นะครับ ลูกอมครับ ลูกอม เก่านะครับ เก่า หมายเลขที่ 19 องค์ใหญ่เริ่มเทิ่มเลยนะครับ เป็นพระร่วงยืนนะครับ ปางประทานพรนะ เป็นเนื้อผงนะครับ ถ้าให้เดาก็ต้องเป็นกุวัดทับข้าวอย่างเดียวนะครับ สุโขทัยนะครับ เฉพาะค่าเลี่ยมผมว่าคุ้มเลยนะ องค์ใหญ่นะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณ ความสูงนี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 4 นิ้วได้เลยนะครับ ความกว้างจะอยู่ที่ประมาณ นิ้วกว่าๆเกือบๆ 2 นิ้วนะครับ ค่อนข้างองค์ใหญ่นะครับ อันนี้องค์ใหญ่ใหญ่เริ่มเทิ่มเลย ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาเลยใหญ่ใหญ่นี่นะครับ ใหญ่มาก รายการที่ 20 เป็นพระยอดขุนพลนะครับ อยู่ในเลี่ยมกรอบสเตนเลสพลาสติกเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ พิมพ์ทรงสวยงามนะครับ พระชุดนี้นี่เขาเลี่ยมพลาสติกมา ผมว่าแพงกว่าราคาที่ผมเปิดนะ แต่ก็ต้องไปครับ ได้มาราคาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้นะครับ ครบ 20 รายการนะ สนใจแอดไลน์เบอร์โทรนี่นะครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ